เปิดตัวแล้วที่อินเดีย Samsung Galaxy S21 FE รุ่นชิป Snapdragon 888 ในราคา 21,000 บาท ล่าสุดทาง Samsung ประเทศอินเดีย ก็ได้เปิดตัว Galaxy S21 FE รุ่นชิปประมวลผล Snapdragon 888 อย่างเป็นทางการแล้วครับ โดยเป็นรุ่นที่เพิ่มมาจาก Galaxy S21 FE รุ่นปกติ ที่ใช้ชิป Exynos 2100 ทั่วโลก และรุ่น Snapdragon 888 ในปี 2022 ที่มีแค่ในสหรัฐเท่านั้นครับ โดยสเปคต่างๆของ Galaxy S21 FE ที่ใช้ชิป Snapdragon 888 ของอินเดีย มีตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ Dynamic AMOLED 2X ขนาด 6.4 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus 2340 คูณ 1080 พิกเซล รองรับค่า refresh rate สูงสุด 120 เฮิรตซ์ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass Victus ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 888 Octa Core ความเร็ว 2.84 GHz ให้แรมมาที่8 GB ส่วนรอมให้มาที่ 256 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 13 ครอบทับด้วย One UI 5 ให้กล้องหลัง 3 ตัวมีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 12 ล้านพิกเซล รูรับแสง f1.8 เลนส์ Ultra Wide Angle ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล รูรับแสง f2.2 และเลนส์ telephoto ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล รูรับแสง f2.4 ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 32 ล้านพิกเซล รูรับแสง f2.2 รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi มีบลูทูธ 5.2 NFC มีพอร์ต USB Type C 3.2 Gen 1 มีทั้งหมด 5 สีคือ Graphite Lavender Navy Olive และ White ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 25 วัตต์ และชาร์จไร้สาย 15 วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน Samsung Galaxy S21 FE รุ่นชิปเซ็ต Snapdragon 888 มีราคาอยู่ที่ 49,999 รูปีหรือประมาณ 21,000 บาทครับ
ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ